สวัสดียามเช้าครับดอยสะกาดโอ้โหเช้าเช้าอากาศดีแป๊บเดียวนะครับ <laughs> แล้วแล้วก็แดดเปรี้ยงแล้วนะ ตอนนี้ก็เก็บข้าวเก็บของนะครับแล้วจริงๆบรรยากาศดีนะ คือถ้าเข้าเข้าร่มมันเย็นแต่อยู่เนี้ยของผมพระอาทิตย์ขึ้นตรงเนี้ยโอ้โหพระอาทิตย์ปลุกเลยครับ ตื่นมาอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เริ่มทยอยเก็บของกันแล้วเพราะว่าวันนี้ต้องเดินทางก็ น่าจะไกลอยู่นะครับปกติ สองสาม วันนี้เราเดินทางกันแค่ สามสิบโลสี่สิบโลแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปภูลังกาครับตอนแรกผมว่าจะไปบ้านเกวตะนะครับแต่บ้านเกวตะผมไม่แน่ใจว่าจะเอาสามล้อเข้าไปได้หรือเปล่าเพราะว่าทางไม่ดีนู่นมันไปทางนู้นนะ เราผ่านแบบสุริจีพาป่าเขาไปเลยเป็นทางชนบทนะครับซึ่งถ้ามันเป็นทางลงไปแล้วเป็นทางเล็กๆถ้าซาเล้งลงไปเสร็จปั๊บอะถ้ามันไปไม่ได้มันกลับขึ้นมาลำบากนะครับแล้วไปกันสองคัน ก็ อันตรายอยู่นะครับก็เลยอ่ะ เอาชัวร์ๆเลยเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็มุ่งหน้า ภูลังกานะครับภูลังกาช่วงนี้เขาบอกโอ้โหหมอกตึม อากาศสวยเอ้ยอากาศสวยบรรยากาศสวย เดี๋ยวเราจะไปล่าท้าหมอกกันนะครับ เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวหาอาหารเช้าไปกินกันนะครับผม ขับลงมาแป๊บเดียวครับผมก็มาถึงร้าน อึ่งอบโอ่ง นี่อึ่งอบโอ่งเอาจริงๆไม่ใช่อาหารพิสดารอะไรนะครับคือเจ้าของชื่ออึ่งนะครับแล้วเขาขายไก่อบโอ่งนะก็ กลายเป็นมาเป็นชื่ออึ่งอบโอ่งนะครับ <laughs> มีข้าวมันไก่มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ อร่อย วิวดีวิวสวยนะครับ ราคาอาหารนี่ปกตินะครับผม นี่ดูวิว เมื่อวานช่วงเย็น เราก็มาทานกันร้านนี้ด้วยนะครับ ช่วงไม่ใช่ช่วงเย็นเดี๋ยวก็ช่วงช่วงที่มาถึงใหม่ๆก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันก๋วยเตี๋ยวใบเมี่ยงนะครับโอ้โหนึกกันอยู่พักหนึ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวใบเมี่ยงก็ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะกินไปคิดว่าใบคะน้าก็เอออร่อยดี
เออ
ใบเมี่ยงต้นเมี่ยงคือทางแถวๆนี้ชาวบ้านเขาก็จะปลูกกันเยอะมากเอาไปดองกินสดกันบ้างอะไรบ้างนะครับคล้ายๆยอดชา
แล้วย่อไปทำชาด้วย
ใช่ ก็เขาเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยดีนะครับไม่เคยกินเลยแปลกกินไปยังไม่รู้เลยมารู้ตอนหลังด้วย
อืม
อืม อากาศดีครับ เราจอดรถไว้ด้านบนก่อนนะครับสามล้อสปาร์คลงมาคันเดียวแล้วเดี๋ยวรับประทานอาหารเสร็จค่อยขึ้นไปข้างบน นี่ดูเซ่เพื่อนๆน่ากินไหมนะครับนี่ข้าวมันไก่ แล้วก็อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะเมื่อวานเราทานต้มยำกัน แจ่ม แจ่มโปรดนะครับผม แล้วก็ดูวิวนะครับ โอ้โหสุดยอด อากาศเดย์ๆพอเข้าร่มเสร็จนี่อากาศเย็นเลยนะครับผม ขอตัวรับประทานก่อนนะครับไม่รู้ว่า จะ กินอันไหนก็เลย ควบคู่กันไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวปอลองดู เผื่อจะติดใจเบอร์ มื้อเช้ามื้อสำคัญแต่มื้อเย็นสำคัญกว่า ชอบกินเปรี้ยว ไม่รู้พักหลังทำไมชอบกินเปรี้ยวเมื่อก่อนไม่กินเปรี้ยว ถ้าเปิดมาเจอขนม
อ้าวเออว่ะ
ลืมว่าซื้อขนมมา ดูซิว่า มันคือขวด ไหว สองอะไรแน่ๆไม่รู้จะได้สามหรือเปล่า
สองก่อนก็ได้
พอหรือมา อันนี้คือเขาให้เขาให้เต็มนี่เลยนะ
ที่บ้านยังขายไม่เต็มเลย
นี่
ขวดเนาะ
ครับ
สามครับ ต้นนี้คืออะไรเหรอ อ๋อมะแขวน
ฮะ
ห่อมะแขวน
อันนั้นน่ะเหรอ
นี่ไง นี่กิน
แล้วเขาห่อ
ก็ห่อไว้ไงยกไปได้เลยไม่ต้องใส่ถุง
อืม
ไม่ไม่ต้องแพ็คถุงพลาสติกไงเนี่ยลดโลกร้อนื
อ ม
นะฮะ แขวน
เห็นแต่เมื่อวานแล้วสนใจ
เอาไว้ทำกับข้าวกิน ใบ
เมี่ยง
ใบเมี่ยงดอง
อันนี้คือสด
เนี่ยเนี่ยมะแขวน
สด เขาทำกันเป็นไอ้นี่เลยนะเป็นโรง
ใช่ ฟักทองเฮ้ยฟักทองมันนี่
ทำเป็นโรงเรือนเลยบ้านมึงนะ
ฟักทองแปลกๆอ่ะ ดูดิ เออฟักทองดอย สวย ดูมะกอกเอ๊ะใช่มะกอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฟักแฟงก็ไม่ใช่ นี่ลูกอะไรอ่ะ
ฟักจ้ะ
ฟัก
ครับ
ถ้าบ้านผมมันจะเป็นขาวๆจั่วเลย
อืมมันจะมีหลายพันธุ์
มันเป็นสีเขียว หลายพัน
แบบนี้ก็มีเหมือนใน กระโดดอ่ะกระโดดพันธุ์เลื่อมๆอย่างนี้ก็มี
กระโดด
กระโดดพันเลื่อมๆโอเคไปเดี๋ยวเราไปเอารถ ไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวว่างๆจะมาเที่ยวใหม่ครับผม เพื่อนหิมห่างนะครับ เดินทางต่อไปใครอยากมาพักก็เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้นะครับทางด้านบน เฮ้ย อ่าโน่นนี่นั่นย่างขาย ไม่ต้องเก็บร้าน เออ เนี่ยไปตามตามพี่เที่ยวเนี่ย วันหลังอาจจะมีคอนเทนต์ก็ได้ขายของขายเอาเงินแล้วก็เที่ยวเลย
อันนี้มันไม่ได้แค่โซ่ไอ้นี่หลุดนะ แม่งงอ <laughs> แล้วหน้าออก
นี่ นี่นะครับแดงๆเนี่ยนะฮะ
ต้องหาที่พิง
ต้องหาที่พิงครับ
แหมกดถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ กำลังตื่นเต้น
เดี๋ยวไปดูข้างล่างดิว่ามีที่จอดมีร้านอะไรไหม เดี๋ยวเลี้ยวขวาก่อนนะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ ชันอยู่อะหนึ่งนาทีอะ
ชันปะล่ะ
หนึ่งนาทีอะ นาทีหนึ่ง เมื่อกี้เบรกไหม้ครับอีกแล้วร้อน ควันขึ้นที่ดุมเลยแล้วก็ ลงมาต้องมาพักตรงนี้ครับ
พักเบรก
<laughs> เบรกไม่ไหวแล้วเอาหน้าติ้มอย่างเงี้ยตึ้ง เอาหน้าติ้มทิ่มที่ ที่ป้ายเลยนะครับเนี่ยดูป้ายเป็นรอย แต่นี่มันเอียงอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าผมชนเอียงนะ นี่นี่ ข้างหน้าเลยตึ้ง ดีไม่โดนไฟอันนี้ก็หลุดนะฮะ เดี๋ยวค่อยลงไปแล้วไปทำกัน เดี๋ยวขอดู จี พี เอส แป๊บ เดี๋ยวลงไปไป พักที่ปั๊มบางจากหน่อย บ้านทะเลหมอกนะครับ ก็เพิ่งถึงเลย เดี๋ยวลองไปดูไม่รู้จะมีที่กางเต็นท์หรือเปล่าแต่จริงๆมันก็มีหลายที่นะเมื่อกี้ก็มีกางเต็นท์ตรงนู้น แต่ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เห็นเขาเขาพักกันอยู่นะ เดี๋ยวเราไปถามดู ดึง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  ภูลังกา อ๋อนู่นไงกางเต็นท์ข้างล่าง กางเต็นท์ข้างล่าง อันเดียวกันไหมกับข้างบนอ่ะ บ้านทะเลหมอก มันก็บ้านทะเลหมอกเนาะ เมื่อกี้เดินลงไปดูที่แล้ว
ที่อะเว้ย
เออ
แต่ไม่เหมาะกับรถเรา
คือขึ้นมาขึ้นไม่ได้แน่ครับ แล้วบวกกับเด็กร้านพูดจาไม่ดีด้วย เราก็พูดตรงๆนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย เดินขึ้นมาเหนื่อยเลย เดี๋ยวเอาสปาร์คค่อยๆขับดูกันนะครับที่กลางเมื่อกี้เห็นมีอยู่หลายที่อยู่ แต่บางครั้งเห็นริมๆเงี้ยมันต้องเดินลงไป หกเจ็ด ห้าเจ็ด
ดีค่ะ
สวัสดีครับข้างล่างกลางเต็นท์ถ้าเอาเต็นท์มาเองอะครับสองเต็นท์สองคนนี่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
อ๋อลูกค้าเอาเต็นท์มาเองแล้วคิดคนละร้อยนะคะ
อ๋อเหรอครับเอามอไซค์ลงไปดูได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะลูกค้าสะดวกลงเออขับลงมาดูเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวลงไปครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
คนละร้อย คนละร้อย <laughs> เดี๋ยวลองลงมาดูก่อน เออ
ขึ้นได้แน่
ชันชัน ลงมาลงอยู่แล้ว
โอ้โหจะลงท่าไหนเนี่ยเด็ก
เออลงมาลงอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ถ้าเอารางออกคนนั่งก็โอเค
ทำไมอ่ะ
วันนั้นอ่ะ
เอาลอง
เบรกอยู่
คนนั่งหลังเหรอ เออ
ต้องเอาของแต่ของมาดีกว่าของก็หนักหน้าไม่กัน
นี่ปะ โอ้โห
ว้ายไม่มี barrier ด้วย
อ๋อนี่ไงลานนี่ไง เฮ้ยลื่นปะ ลื่นว่ะปอ
ลื่นนะดิเฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียวขวางยังวะ <laughs> นั่นไงนั่นไง
ไม่ต้องห่วง
เสียวขวางยัง อ๋อ
โอ้โห อ๋อ เป็นลานนี้ใช่ไหมครับ
หมดเลยค่ะมีทั้งหมดเก้าลานตอนนี้ใครมาก่อนก็เลือกทางได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคครับเก้าลาน อ๋อ
สี่ห้าจะไปเก้า
ครับ ของมันเยอะพี่ ได้ครับ เจหนึ่งมา มันเยอะพี่หนักทั้งนั้นเลย มันมันมีไฟด้วยนะ ไม่เป็นไรครับพอได้พี่ เบรกไว้ค่อยๆช้าๆหน่อย เบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้ ครับ
หลายดอยแล้ว
เหมือนเหมือนง่ายไหม กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยว ว่าจะออกไปหา อะไรรับประทานสำหรับมื้อเย็นนะครับ มันมีอยู่แค่กระจุกเดียวครับนิดเดียวแค่นี้มีแค่ซ้ายขวาก็เดี๋ยวดูว่ามันมีร้านขายอะไรกินบ้างนะครับ นี่ดูนะครับบรรยากาศ ภูซันนะครับ ภูซันลานกางเต็นท์ นี่ สวยงามนะครับ เท่เปิดรับเลย พรุ่งนี้ไม่รู้จะมีทะเลหมอกหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อกี้ผมก็ไปบอกชาวบ้านแล้วนะว่าตีห้าเนี่ยให้ขึ้นมาเผาฟางแล้วมันจะได้มีหมอก <laughs> เอ สวยแน่พระอาทิตย์ตกทางนู้นพรุ่งนี้เช้าพระอาทิตย์ขึ้นทางนู้น ส่องหน้าเราแน่นอนนะครับผม ภูซานลานกลางเต็นท์ นะครับ ค่ากางเต็นท์ถ้าเอาเต็นท์มาเองคนละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ แจ่ม ปูซันลานกลางเต็นท์ภูลังกานะครับมีเพจ มีเพจหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมขึ้นให้นะแต่ส่วนมากเขาก็จะมีแหละ ลานมีทั้งหมดเก้าลานนะครับ เพียบเลยจากข้างบนลงมาข้างล่าง เลือกเอาว่าอยากได้แบบไหนมีห้องน้ำห้องน้ำสะอาดมากนะครับบอกเลย แล้วก็ค่ากางเต็นท์แบบเจ๋งอะร้อยเดียวนะครับ เจ้าของพูดจาดีด้วยเนาะก็โฆษณาให้นะครับใครมาก็ลองคิดถึงที่นี่นะครับมีพี่หลายๆคนก็เอาเต็นท์มาแล้วก็มากางกันดูดิเต็นท์ใหญ่ขนาดนั้นนะ คนละร้อยเอง สบายครับบรรยากาศดี แม่จ้าบจริงๆ ออกมาก็เจอร้านพี่เขานะครับ ร้านจินจินก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวผัดกะเพราเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวหมดหรือยังก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
เอาทานที่นี่นะ
ทานนี่ครับ สั่งกะเพราไข่เยี่ยวม้า หิวมากฟากนู้นเห็นแล้วฟากนู้นมีโรตีนะ <laughs> เนี่ยคือที่เที่ยวตรงนี้นะครับก็มีแค่โซนเดียวนะครับเนี่ยโค้งนะพื้ดยาวนู่นไปอีกสักโค้งสองโค้งก็หมดแล้ว ระยะทางก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะไม่เกินกิโลนะผมคิดว่านะครับ ก็อยู่แค่ประมาณนี้อยู่ที่ว่าเราจะ ดูกันฟากไหนทิศตะวันออกทิศตะวันตกแต่ส่วนมาก คนจะมาทางทิศตะวันออกกันเพราะว่ามันจะมีทะเลหมอกแต่ผมคิดว่ามันมีสองฟากนะ
เมื่อวานนี้ฝั่งนู้นมีหมอก
เมื่อเช้าไม่มีแต่ว่าบางๆ
อ๋อ หิวหิวหิว
หลุดไหมหลุดไหม
เฮ้ย ไอเดนะ
เล่นหัวโค้งเลยนะ
เออเล่นหัวโค้งเลยเสียว รอบที่แล้วทับเบิกเขาพุ่งเข้ามาในร้านเขา
ลากมาเลย
ไอ้ถุงๆนั่นอะไรถ่านปะปอ ฟักซ้ายอ่ะ ดำๆอ่ะ
อ่า
เหรอ เออ กินผัดกะเพราฟักนู้นอิ่มแล้วครับ มาต่อด้วย โรตี โรตีเดี๋ยวก่อน ต่อคิวครับ <coughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อด้วยลูกชิ้นโอ้โหนี่ไม่ได้กินอะไรมากี่วันเนี่ย ใช่ไหม
ฝั่งนู้นพระอาทิตย์จะตกแล้วนะเนี่ย
เออ สวยแล้วนะ พระอาทิตย์จะตกพระอาทิตย์ตกก็สวย เดี๋ยวมันมีร้านค้าขายน้ำเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำตรงนู้น แล้วก็ถามเรื่องที่พักด้วยเผื่อพรุ่งนี้ยังได้อีกฟาก แปลกเลย
รับอะไรดีคะ
เอาเฉพาะแป้งทอดนะครับยี่สิบบาท
อ่าแค่ธรรมดา
ใช่ไม่ใส่
ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
ทอดเฉยๆ
ค่ะ สองอันเนาะ
<laughs> ครับผม สองอันพอไหม ถ้าไม่พอเดี๋ยวมาซื้อใหม่ แถวนี้ร้านปิดกันกี่โมงเหรอครับ
อ่าวันนี้นี่น่าจะประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่มก็เริ่มเก็บของแล้วนะคะ
ก็เริ่มแล้ว อ๋อวันนี้
ถ้าอย่างเมื่อคืนนี้สามสี่ทุ่มอยู่ค่ะเพราะว่าลูกค้าเยอะ
รอ วันนี้มันวันกลับอะเนาะ
ใช่ค่ะพอไม่มีลูกค้าคือเราก็ลากมาหลายวันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สองสามวันที่ผ่านมาเป็นไงครับลูกค้า เยอะ
อ๋อก็ถือว่าเยอะขึ้นแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงก่อนข่าวโควิดก็
น้อยลง
เทียบกันไม่ได้ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าเมื่อก่อนนี่พรึบพรับเลย
<laughs>
ใช่วันหยุดยาวรอบก่อนนู้นก่อนข่าวออกคึกคักมาก
อืม
เวลานี้อย่างเงี้ยวันธรรมดาอย่างเงี้ยโหยังมีคนยังเดินกันพลุกพล่านเลยนะคะ
<laughs> ขนาดวันธรรมดา
อันนี้เงียบใช่ค่ะอันนี้เงียบ เงียบไปเยอะเลย
หลายๆที่เงียบกันหมดเลยเนาะ
เพราะว่า เขากลัวกันแล้วก็เขาก็ไหลไปทาง น่านทางปัวอะไรแทนนะคะเขาไม่เข้าฝั่งนี้
ครับ ครับ ต่อด้วยลูกชิ้นนะครับ
อ๋อนี่ไงปลาเผา
อ๋อ
ก็มีนะ
โดนบัง โดนข้าวโพดบัง
โดนบัง
เอาไหมปลาเผา
มีปลาเผา
อะไรวะข้าว
<laughs> ไม่รู้เมื่อกี้ผมก็ขับขับฉุบๆเอ๊ะไม่เห็นปลาอ๋ออันนี้มันบัง
ปลา
ปลานิล
มันมันมันบังนะ
มันบังมันบัง
วันนี้เอาตัวน้อยมาตัวเล็กมา
เมตัวน้อยตัวเล็กๆแพงไหมครับเนี่ย
ฮะ
เท่าไหร่ครับตัวเล็ก
สี่สิบบาท
อ๋อสี่สิบบาท
<laughs>
เอาตัวใหญ่มาบางคนบอกว่า
เยอะเกิน
เอาจริงไหม
ใหญ่ไป
เยอะ กินไม่หมด
เกิน
อัน
อ๋อ
ถ้าเอาตัวเล็กบอกว่าบางบางคนบอกว่าไม่มีเนื้อ
อันนี้ อันนี้เป็นปลาธรรมชาติ
อ๋อ
เอามาจากไหนอ่ะ
เอามาจากอ่างนู่น
บนเขา
อ่างนู่น
อ่างอันนี้ซื้อจากอ่างถ้าตัวใหญ่ต้องไปซื้อจากทำ
นี่ปลาธรรมชาตินะ
ปลาธรรมชาติ
อ่า
จากบ่อเขา <laughs> ใช่ไหม อืม เฮ้ย
มันตัวไม่ใหญ่ตัวเล็ก
เฮ้ยอันนี้ก็น่าสนนะว่าเอาเอาตัวหนึ่งอะอุดหนุนไหมคะ
แล้วเมื่อเช้ามีหมอกไหมฝั่งนี้
มีครับ
มีด้วย
อืมแล้วพรุ่งนี้จะมีไหมฮะ
<laughs>
ถ้าถ้ามันมีลมคงจะมี
ถ้า คิดผมคิดว่ามีนะ
คิดว่ามีใช่ไหม
ครับถ้าเย็นเย็นอย่างนี้ไม่มีลมนะมี
อ๋อ
ไม่มีลม
ค่ะ
ครับไม่มีลมนี่มี
ถ้าไม่มีลมจะมีหมอก
ถ้าถ้าอ่า
ถ้ามีลมนี่หมอกหายหมดละ
ไม่มีหมอก
อ๋อ
ลมพัด
อ๋อเออไม่รู้
วิธีการ test เอ้ยวิธีการแบบว่าดูใช่ว่าพรุ่งนี้จะมีไม่มี
ครับไม่ เออเออ
ครับ
คือถ้ามีลมนี่จะไม่มี
ไม่มีครับ
ถ้ามีลมจะไม่มี
อ๋อแล้วน้ำค้างนี่เกี่ยวไหม
น้ำค้างไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวด้วย
ไม่เกี่ยว
อ๋อน้ำค้างไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ๋อคิดมาตลอดเลยว่าถ้ามีน้ำค้างแล้วมันจะมีหมอก
อ๋อ
ทุกปีนี่ ถ้า
ต้องมี
ปลายฝนต้นหนาวนี่ จะมีนางนกนางแอ่นบินเป็นฝูงนะ
อ๋อ
อืม
ลมแรงในเนี่ยจะมาครั้งเดียว แต่ปีนี้มาหลายครั้งอ่ะ
ครับ
อ้าวเหรอ
ลมตลอดนะปีนี้นะ
ปีนี้ลมตลอด
มาหลายครั้งนี่นกหรือลม
ฮะ
นกหรือลมที่มาหลายครั้งเนี่ย
ลมนะ
ลมฮะ
อ๋อลม
ลมมาบ่อยมาก
อ๋อ
นกไม่มีเลย
นกไม่มีเลย
อ่ะไม่เห็นมีนกเลย
โอ้ อ๋อปกติจะมีนกบิน
อ่ะ
ครับปกติมีนกบิน
นกนางแอ่น
ฝั่งไอ้ดอยลูกเนี้ยนะฝั่งหาลูกนี้ฝั่งนู้นมันเป็นถ้ำขี้นกอ่ะ
ครับ อ๋อทำกินนก
อ๋อ
ครับนกนกค้างคาวอ่ะนกนางแอ่นนะเข้ารูเดียวกันน่ะ
ครับ ครับ มาแล้วกลับที่พักแล้วนะครับผม นี่ <laughs> ได้โรตีมา แต่โรตีผมกินไม่ได้หวานนะ เป็นโรตีแบบแป้งทอด เอาแป้งทอดอย่างเดียวไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นม เนี่ยวัดกันตรงนี้แหละ โรตีที่ไหนอร่อยไม่อร่อยอ่ะ มันถ้าแบบเค็มๆหอมๆนะโอ้โหชอบ แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับ นี่ขนาดเรากินข้าวแล้วนะ
<chuckles> กินแล้วกินแล้ว อันนี้รอบดึก
อืม มาเมื่อกี้กับข้าว อันนี้กับแก้ม <laughs> โอ้ยป้าดิ ป้าคุณป้านี่สี่สิบบาทนะครับ
ร้อย
โอ้โหก็เห็นป้าขายเขาอยากขายเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเอาสิบไม้ไหมเดี๋ยวแถมให้ลูก จริงๆก็อยากเอากินไม่หมด ก็ให้ป้าขายคนอื่นดีกว่า <laughs> นี่ป้าก็ช่วยอุดหนุนเข้ามา จริงๆแล้วก็อิ่มแล้วแหละ แต่ก็ซื้อมาอุดหนุนก้อมแก้มก้อมแก้มไปนะฮะ เย็นนี้ก็เห็นไหมโอ้โหดูนะครับ หมอกเริ่มมาแต่เย็นเลย
ไฟ
<laughs> อะไรนะ
ไฟ
ไฟป่า
ไฟป่า
ไม่ใช่ไฟป่า น่าจะเป็นชาวบ้านเผา
อืม
อ่ะไม่รู้แดงเถือกเลย
ก็ ได้แต่ภาวนานะ ว่าอย่าให้ขึ้นมาถึงเราแล้วกันเนาะ <laughs> ดูแบบมันเนี่ยสักประมาณครึ่งชั่วโมงมันก็ใกล้มาเรื่อยๆนะ
เออ
<chuckles>
ตอนแรกก็เห็นอยู่ไกลนะ
อืม
สักพักเสียงเริ่มใกล้
เริ่มมาเรื่อยๆนะ
เออ เดี๋ยวไม่แน่ครับ ดึกๆอาจจะมีคลิประทึกฮะ
เอาชีวิตรอด
เอาชีวิตรอดครับผม พรุ่งนี้ก็ลุ้นกันไปนะครับ ว่าจะมีหมอกหรือเปล่า ที่ภูซางก็มีกางแค่ไม่กี่เต็นท์ครับ มีเต็นท์เราแล้วก็เต็นท์พี่ข้างๆเต็นท์หนึ่ง ข้างบนก็มีรถตู้นะครับ
ครับ
พี่รถตู้มาอีกหนึ่งเจ้า สองเจ้า วันนี้มันเป็นจริงๆมันเป็นวันกลับแล้วแหละวันอาทิตย์ หลายๆท่านก็กลับไปเพื่อที่จะรีบไปทำงานพรุ่งนี้นะครับ แต่เราว่างงาน อยู่กันต่อไป เกือบสี่ทุ่มแล้วครับ เดี๋ยว คิดว่าจะต้องเข้านอนกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นกันแต่เช้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาดูหมอก ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ทานอาหารหมดแล้ว นี่ปลาตัวสี่สิบบาท <laughs> กินของคุณป้าเกลี้ยงเลยนะครับผม เนาะ ปอเข้าแล้ว เข้าเต็นท์ อ้าว เปิดออกไหมเหรอ
อืม ลืม
ฮะ
ลืมผ้าเช็ดหน้า
ลืมผ้าเช็ดหน้า เออ
เดี๋ยว
นั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะเข้าเต็นท์แล้ว ซาเล้งก็จอดไว้ตรงโน้น
อ้าวอยู่ไหนนี่หว่าโว้
ชาร์จวงชาร์จแบตเรียบร้อยอันนี้ไฟก็มาจากรถนะครับมาจากซาเล้ง โอเค ราตรีสวัสดิ์แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกัน